สวัสดีครับ วันนี้เรามา งาน ระแนงพื้นนะครับ จากโครงหลังคาพัทยานะครับ by คุณแพรวนะครับ งานระแนงพื้นที่หมู่บ้านทรอปิคอลพัทยานะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า งานระแนงเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ งานระแนงเนี่ยสำคัญนะครับ เวลาปูไปแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งจะต้องเนี่ย ไม่โยกไม่สั่นนะครับ ไม่มีเสียงคอกแคกคอกแคกคอกแคกนะครับ เทคนิคการทำของร้านเรานะครับ จะเป็นเทคนิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเดิน เวลาเดินนะครับ เวลาเดิน เวลาเดินนะครับ จะไม่มีเสียงเนี่ยเราย่ำเท้านะครับ เราย่ำเท้า จะเป็นเสียงแน่นๆเลยนะครับ เพราะเราจะมีเทคนิคพิเศษนะครับ ในการที่จะทำให้พื้นแน่นๆนะครับ โดยการรองแผ่นปูนนะครับ ไม่ได้รองแค่โครงเหล็กนะครับ รองชุดปูนนะครับ อ่านะครับ การเข้า แผ่นนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เดินดูรอบๆนะครับ ก็ทำให้บ้านร่มรื่นดีนะครับ ทำให้ทำให้บ้านร่มรื่นนะครับ อันนี้เป็นเทอร์เรสหน้าบ้านนะครับ นะครับ งานหน้าบ้านนะครับทำให้ เหล่าบ้านหน้าบ้านเนี่ยมีความสวยงามนะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ร่มรื่นขึ้นนะครับ จากที่แต่ก่อนเนี่ย ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็น มุมหน้าบ้านนะครับที่ ค่อนข้างที่จะรกๆนิดหนึ่งนะครับ เราก็มาปรับปรุงเป็นงานระแนงพื้นระแนงไม้เทียมนะครับ ผมว่า ท่านผู้ชมหลายท่านก็จะชอบนะครับ เพราะว่า สวยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการปรับปรุงพื้นหน้าบ้านนะครับ นอกจากจะหญ้าเทียมแล้วเนี่ยนะครับ ไม้ระแนงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ไม้เทียมไม้ระแนงเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ท่านจะได้ สัมผัสนะครับ ที่ท่านจะได้สัมผัสนะครับ นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ เปลี่ยนอีกอารมณ์หนึ่ง เปลี่ยนอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านต้องการที่จะมา เปลี่ยนหน้าบ้านให้เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ ก็โทรหาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ห้า หนึ่ง ศูนย์ หรือติดต่อคุณแพรวได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม